เจ้าชายสวนพริกไทยครับโอเคช่างท็อป1โคราช คนขี่เนี่ยคือเทวริศศรีหาครับแบงค์เล็ก
ครับ
โอ้ไม่ค่อยได้เจอแบงค์เล็กขี่ KR นานแล้ว แล้วตอนนี้ครับ time board ของเราครับ22นาทีสุดท้ายครับ
เหลือ22นาที
เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บอีกแล้วครับ
ครับ รุ่นนี้เอา32คันเท่านั้นครับ
ครับ
จาก60กว่าคัน มาแชลลงไป ตรวจสนามครับดูว่ามี น้ำมันมีเศษอะไรอะไรหรือเปล่า
โอ้โห แล้วตอนนี้1 ทุ่มครับ
เรียบร้อย ครับ
พี่จิมมี่20องศาเซลเซียส
เอาแล้ว มาลุ้นกันว่า
รู้สึกเหมือน18
<laughs> เดี๋ยวลงอีกเดี๋ยวลงอีก
โอ้ยดีอะพี่ 18อีกครั้ง
เรายังโชคดีที่เรานั่งในห้องนี้
ครับ
ข้างนอกน่าจะหนาวมาก
งั้นเราชวนเขามานั่งกับเราไหมพี่
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย และใน track B เป็น My Friend ครับเดี๋ยวเรามาดู
ใช่ LFN 969 ต่างประเทศอ่ะประเทศอะไรอ่ะ
อินโดครับพี่
อินโด
เทคโนจูเนอร์ แล้วมาดูครับเทวริศศรีหาครับแบงค์เล็ก ช่างท็อป run แรกครับ 21.752 run นี้น่าจะดีกว่าเดิมครับ โอ้โห run แรกดีกว่าครับ
เทคโนจูเนอร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเค Track B from Indonesia LFN 969 Techno Tuner. This is his first run. 21.170 for LFN 969.
ขี่ดีครับพี่คนขี่จากอินโดนีเซียครับเลียโต้
มา ครับ
เอ้า
ไปนี่
บอสมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ
อะไรอ๋อ
เอ้า หลาน
หลาน
อ๋อตกกระจายนึกว่าบอสมีลูกแล้ว
เอามาอันนี้มาเทรนงานฝึกงาน
ครับ รักเด็กนะพี่
อะไร
แต่ไม่ยอมมีลูก
ก็ยืมคนอื่นเอา
เนาะ
ไม่งั้นมันมีเองแล้วมันไม่มีเวลาดูแลหรอก
เหมือนพี่จิมมี่
ครับ <laughs> มีผมดูแลลูกผมอย่างดี
<laughs> ครับ
ก็ยังอยากตามมาเลย
ตามมาไหมพี่
ไม่ตาม
ของผมกำลังมาเลยและคู่นี้ครับเลน
ล่ะ
A ครับหมายเลข22ครับ อาเฟยอาหลังช่างนิ่มหนองแค track B พลังพลเก่งเสนาครับเดชธนงเจริญยนต์ คันหนึ่งของเขาเนี่ยวิ่ง20ไปแล้วเดี๋ยวมาดู run นี้ครับ มับให้
โอ้โห 21.143 track A ครับ track B 23.907
น่าจะมีปัญหาแล้วครับสำหรับ track B
ครับ
และเข้ามาแล้วครับใน track B ครับเป็นใบไม้ทรงพลังซุปเปอร์ดิง โอเคครับน้าเหี่ยวเดี๋ยวรอพี่จิมมี่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวพี่จิมมี่เปลี่ยนชุดสักครู่
<laughs> ใส่ชุดสไปเดอร์แมนลงไปกี่
<laughs>
ดู ลาย ข้างรถ
เขาเป็นคนคนเดียวที่ ทำรถกับช่างคนเดียวและช่างไม่ต้องทำรถคนอื่นเลย
ล่ะ
เหมาเลยครับเหมาช่างเลย
<laughs> โอ้โห ซื้อตัวนะ
รุ่นนี้รุ่นเดียวเขาทำคนเดียว4คันครับ มีรถคนเดียวถึง7คันครับพี่
โอ้โห ก็เรียกว่าความสุขฮะ เรียกความสุข ผมก็มีตอนนี้ผมก็มีรถทั้งหมด7คันเหมือนกัน
ครับพี่
อยู่ตามอู่ต่างๆเป็นซากหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้นะครับพี่
<laughs> ไม่เสร็จสักคัน
โอ้โห รันแรกของคันนี้ครับ 21.547 ครับ
โอ้โห เลาะไปเลาะไป เขาเรียกว่าหลบหนาว
หลบหนาว หนาวจริงเลยครับพี่วันนี้
<laughs> ถ้าไปความเร็วขนาดนั้น โอ้เร็วนะ
เร็วครับพี่
เอาแล้วเวลาอึ๊บโอ้โห
เร็วกว่ารันแรก
21.283 ครับ
เวลานี้น่าจะถือว่าได้ลุ้น
น่าจะเข้าอยู่
และคันนี้ครับเป็นหมายเลข19ครับคันนี้ที่ ระบบไฟเกิดการตัดก่อนครับคือน้อยหม้อร้องครับช่างวุฒิโคราชก็ซิล่า888มาดูครับจะเห็น20วินาทีไหมสำหรับคันนี้ครับ
ครับ
เอาละครับ 1.537 ครับ201 เมตร 6.815 มาดูกันที่ระยะทาง1,000 เมตรครับเพื่อสร้าง best record ครับเวลาที่ตัดไว้ใน 21.646 ครับและ run นี้คือ run สุดท้ายของการ qualify ของเขาครับช่างวุฒิโคราชก็ซิล่า888 ครับ 21.235 โอ้โห ก็ยังต้องเบียดกันเยอะครับพี่จิมมี่ 21.1 21.2 ค่อนข้างเยอะ
ครับ
และคันนี้ครับหมายเลข 41 ครับโล่นนสตสปปลาวอินเตอร์ฟาร์ม
รันแรกไม่มีเวลาครับ
สเตโฟมเด็กมันเอา
รันนี้ต้องเอาแล้ว เด็กต้องเอาแล้วรันนี้ โอ้เอาแล้วครับ ไปสุดครับ ไม่มีอะไรจะเสีย เหมือนไม่เดินนะไง ยกเลย
เรียบร้อย
เหมือนรถไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนี่ยครับโอ้โหแบบเซ็งแล้ว
น่าจะลูกติดแล้วครับพี่เบรก พี่ตุ้มเหลือเยอะไหมครับ เอาละครับโค้งสุดท้ายครับของการ qualify ในรุ่นนี้ครับ13 นาทีสุดท้ายครับ และมาอีกหนึ่ง run ครับ ต้องวิ่งใหม่ครับอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้ครับช่างโจ๊กสะเดา โจ๊กสะเดาครับบังชายแดน วัยรุ่นสงขลาครับ หนีน้ำท่วมขึ้นมา
มา
บุรีรัมย์เลยครับพี่คันนี้
ล่ะ
เอาละครับรันแรกครับช่างโจ๊กสะเดาครับ 21.683 ครับ อย่างน้อยต้องเห็น 21.1 21.2 ถึงจะได้ลุ้นแล้วครับ
ครับ
รันสุดท้ายครับมาไกลพันกว่ากิโลครับกับช่างโจ๊กสะเดาบังชายแดนแบงค์ธงชัยรักขุมแก้ว
ไปดีไปดี 21.566 ครับ
โอ้โห ลุ้นเหนื่อยเลยครับ 21.5
เร็วกว่าเดิมนิดนึงจุดหนึ่ง ขอน้ำ
ครับพี่ อีกหนึ่งคันครับหมายเลข63ครับช่างแทนราชหลุมแก้วครับ คันนี้เนี่ยไม่มีเวลาในรันแรกครับ
ครับ รันแรกไม่จบไม่มีเวลามาดูรันนี้ครับไม่มีอะไรจะเสียครับไปเต็มที่แล้ว
แบบนี้มีเวลาให้ดูครับพี่จิมมี่
ครับแหมแต่รถดูไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
ไม่เดินแล้วครับวิ่งแล้วครับแบบนี้
<laughs>
ต้องวิ่งให้สุดแล้วครับแบบนี้21นี่ครับ
โอ้ 21 2 2 1ครับ ก็ถือว่ามีลุ้น
มีลุ้นครับพี่เพราะว่าเป็น21.2 ต้น น่าจะผ่านการตัดตัวได้
ครับ
เหมือนจะ หมดหรือเกือบหมดแล้วหรือเปล่าใกล้แล้วใช่ไหมพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมดแล้วโอเคครับจบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ qualify ในรุ่นรหัส Z3 ครับถังเดิมไม่ชัก 1.5 มิลลูก 59 คาบูเปิดครับ และต่อจากนี้ คือมหาขิง ขิงโคตรโคตรโคตรของโคตรขิง
<laughs> รุ่นอินฟลู
อินฟลูเอนเซอร์
เอนเซอร์ครับ
มันต้องเป็นเอนเซอร์หรือเลเซอร์หรือยังไงเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
เลนใช่ไหมพี่
อินฟลูเอนเซอร์
แบบ R E N หรือ L
ไม่คือมันไม่ต้องพูดเน้นคำอ่ะพูดให้มันสั้นๆอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
อ่า
อ๋อที่เข้าไปแล้วถอยออกมาคันน้ำเงินใช่ไหมที่จุดน้ำเงินอ่ะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งคันนะครับที่ต้องเคลียร์คือหมายเลข 57 น่าจะเป็นรถจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับน่าจะเป็น LFN 969 ที่เขาเข้าไปแล้วเขาถอยออกมา
ก็คือให้มาวิ่งใหม่
เดี๋ยวให้เขาวิ่งใหม่เขายังไม่ได้วิ่ง
Okay, LFN 969, you have to bring your bikes back to the line. We're going to have you run it again. The Indonesian team, number 57.
Burn แล้วเหรอ สรุปว่า โอเคครับงั้นขอประทานอภัยอีกรอบหนึ่งทีมงานแจ้งแล้วนะครับว่าเป็น DNF เพราะว่าได้ burn ยางแล้วแล้วไปที่หน้า P-Stage แล้วนะครับ
ก็คือไม่ต้องวิ่งแล้ว
แล้วถอยกลับมาเพราะว่าเกียร์แตกครับพี่
อ๋อ โอเค
ก็คือถือว่าเป็นผลการแข่งขันไปเรียบร้อยครับ
Alright, I will change that. The race director said that bike number 57 is DNF because you already burned out and passed the line and you took the car back. So that's a DNF for you. So that's it for this class. Up next is the influencer class.
เอาละครับอีกสักครู่เดียวครับ
ครับ ขอรายชื่อ influencer ด้วย
Battle ครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราทั้งสองฝั่งอัศจรรย์ก็เริ่มเดินทางกันมาเรียบร้อยวันนี้อาจจะยังไม่แน่นหนาอุ่นหนาฝาคั่งสักเท่าไหร่แต่ว่าในวันพรุ่งนี้กระหึ่มแน่นอนครับวันนี้อาจจะมีท่านผู้ชมเข้ามากันเรื่อย
อ่า ครับ ครับ
ๆโอ้โหสองคนนั้นขาวมากเลยครับพี่จิมมี่
อะไร
นั่นนะครับที่ใส่เสื้อสีขาวแขนยาว
อ๋อครับผม
ขาวจั๊วเลยครับพี่
<laughs> นะ
ไม่
ตัดกับสีผิวมาก
อินเดียแน่นอนทรงนี้
ใช่
ไม่กล้าแซวครับกลัวกฎหมายใหม่ครับพี่
<laughs> จริงนะมันทำให้อาชีพเราเปลี่ยนไปเลย ทำให้ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะแซวนะ จะโดนฟ้อง
OB ก็ขยันชงหาเขาด้วย OB ก็ตรงรุ่นอยู่
<laughs>
นะครับ ลองกลับไปมุมแรกสีน้ำตาลดูครับอาจจะเข้าให้อาจจะเสี่ยงให้ครับ
<laughs> นี่ครับผู้สนับสนุนของเรา S Strong
ครับผม
นะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในรายการ NGO นี้ครับ S Strong ครับ Falcon Sita KS Silab Yamaha MTech G Ren HYB Gecko V Rubber ครับ อะไรนะ โอเค โอซุกะเครื่องมือผลิตภัณฑ์โอซุกะครับแล้วก็โอซากินะฮะน็อตเฮงสกรู เลโก้76ครับเฮงสุพรรณ BRD อภิชาติฟาร์มออปชั่นเต้บ้านสวน ราชาน็อตเลด GT Speed Enduro VR 46 OKD Gazi PG Racing CCP Rote
และ Mark Special Part ครับช่างพัดนครสวรรค์ครับ กอง Data Tech Tornado ครับอาทกะมูทาคินครับผลิตภัณฑ์ HSM ครับผลิตภัณฑ์ GGR ผลิตภัณฑ์ KDR ครับช่างเต้ KDR ผลิตภัณฑ์ SKS ตั้มบางพีครับ ผลิตภัณฑ์ Clutch CSRK Made in ไต้หวันครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Bully Well ครับผลิตภัณฑ์ ESR ผลิตภัณฑ์ OS Service หาดใหญ่ครับ ผลิตภัณฑ์นุก Performance ครับ ผลิตภัณฑ์ Six Performance ครับ JTK K6 ครับผลิตภัณฑ์ SMRT ท่อสูตรกู่มหาชัย โลวันฟิลิปปินส์ครับผลิตภัณฑ์ BU 69ครับ ผลิตภัณฑ์ Monster Series ครับ ผลิตภัณฑ์กามไทยครับ ผลิตภัณฑ์เฮล อะไร
Helios
เฮลิออส ผลิตภัณฑ์เฮลิออสครับ ผลิตภัณฑ์
Genus
จีเนสแล้วก็อันนี้เจนออ โต้ครับเจน X Auto AI ครับผลิตภัณฑ์
Gen X Gen X Auto ครับ
KPS Moto Racing ครับป๋าบอล DJR ครับ VIP น้ำกระท่อมครับ Dexter ครับ
มา
ก็ขอบคุณทั้ง 48 ผู้ให้การสนับสนุนครับ
ครับผม
โอ้โหปีนี้ล้นหลามครับ
ยังรับเพิ่มอยู่นะฮะ เราอยากอ่านเยอะๆครับเรารับเพิ่มอยู่ครับ ต่อไปจะเป็นรุ่นของอินฟลูเอนเซอร์ครับเพราะฉะนั้นรอสักครู่ แหมก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมกันที่สนามครับ วันนี้วันศุกร์ครับมันอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ เชื่อว่าคนจะแน่นอัศจรรย์นะ อากาศอย่างนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆในประเทศไทย แล้วก็ปีนี้จะค่อนข้างนานหน่อยครับ อากาศเย็น NGO ASEAN Limited 2026 ครับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ เรียกว่าเลื่อนมาจากปีที่แล้วครับ 2025 รายการพิเศษ
You say you're tired of waiting by the telephone. Get used to disappointment, I ain't coming home. And I don't really care what your friends say, 'cause I never really liked your friends anyway. The only thing about me is that I'll never change, and I won't give you nothing more than yesterday. And I don't need to have a reason. You got something for me, I got something for you. Tell me right now, baby, what you gonna do? It's been fun. I gotta run.
You got something for me.
Miss American Angel, you put your faith in me. Miss American Beauty, I'd wait my life to see. And when you come back, will you remember me? Miss American Angel, I miss the way you stare. Would you know it's me? A motion picture in your eyes.